แพรรี่ครับเดี๋ยวนี้เวลาพระทำผิดทำไมเขาไม่กลัวกันเลยฮะ
เพราะว่ามันมีพวกทนายนี่แหละค่ะคอยจ้องแบบว่าเออใครออกมาพูดออกมานี่ก็จะฟ้องจะฟ้องกูไม่กลัวมึงค่ะ
อุ้ยทนายธรรมราชครับคุณไปฟ้องอะไรไว้นะฮะ
เนี่ยที่ผมไปไปไปกล่าวโทษนะครับเนื่องด้วยมีกฎหมายบัญญัติไว้ว่าการผู้ใดใส่ความคณะสงฆ์เนี่ยนะครับอันก่อให้เกิดความเสียหายหรือความแตกแยกมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
แล้วเวลาพระออกมาพูดถึงประชาชนในทางไม่ดีเนี่ยต้องทำยังไงครับ
เป็นความผิดต่อส่วนตัวแพรรี่สามารถไปร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีกับพระรูปดังกล่าวได้เลย
อ้าวแพรรี่มีข้อมูลของพระรูปนี้ไหม
ดิฉันอยากบอกว่าดิฉันมีข้อมูลเกี่ยวกับพระรูปนี้เยอะมากนะคะ
และแพรรี่อยากเห็นอะไรครับ
ดิฉันอยากเห็นทนายบางคนที่อ้างว่ารักพระพุทธศาสนาออกมาปกป้องและกำจัดอลัชชีพวกนี้ค่ะ
อ่ะทนายธรรมราชยังไงฮะ
ตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีเลยถ้าเป็นจริงอย่างว่าเนี่ยช่องทางของกฎหมายเอาไปร้อง
ไม่ต้องช่องทางละค่ะเดี๋ยวจะส่งข้อมูลให้แล้วก็ให้คนแบบทนายที่ชื่อว่าธรรมราชที่บอกว่าต้องการจะปกป้องศาสนาธรรมค่ะ
ไปมอบให้พนักงานสอบสวนหรือ
คือผมว่าเขาไม่กล้าไปทำอะไรแบบนั้นนะเอางี้ทนายมีอะไรจะถามไหม
ผมถามแพรรี่หน่อยแพรรี่เรียนจบกฎหมายไหม
อ่ะแพรรี่ตอบเขาหน่อยฮะ
กูอยู่ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะคะครูมีสิทธิ์และเสรีภาพในการพูดค่ะและถ้ากูพูดอะไรที่มันไม่ถูกต้องตามกฎหมายกูก็รับผิดชอบในคำพูดของกูไงคะผิดตรงไหนคะ
อ้าง
อ่ะผิดตรงไหนไหมฮะทนาย
ก็ถูกแพรรี่ถูกต้องครับแพรรี่มีสิทธิ์พูดแต่การพูดของแพรรี่เนี่ยถ้ามันไม่ขัดต่อกฎหมายแพรรี่ก็จะถูกดำเนินคดีถูกต้องไหมครับ
โอเค
ก็ดำเนินคดีไปสิครับก็ดิฉันก็ถึงแชร์มาไงว่าว่าฟ้องก็ฟ้องไปไงคะดิฉันก็มีสิทธิ์ฟ้องกลับก็ฟ้องไปสิ
หลักนี้ฟังได้ไหม
อุ้ยแพรรี่มีอะไรอยากจะถามไหมครับ
คำถามกูคือกูอยากให้มึงกลับไปถามพระว่าเอาสิทธิ์ข้อไหนมาด่ากูก่อนเอาสิทธิ์ข้อไหนมาด่ากูก่อน
เอาทนายว่าไงฮะ
มันไม่ใช่หน้าที่ของผมมันไม่ใช่หน้าที่ของผม
อ่ะแต่ตอนนี้พระรูปนั้นเนี่ยออกมาขอโทษแล้วนะเขาบอกว่าน้องเอ่อขอโทษน้องแพรรี่อะไรเงี้ย
เริ่มต้นด้วย
อ่ะอัน
อี แต่ปิดท้ายด้วยน้องนะคะ
อุ้ยอ้าวทนายสรุปว่าประชาชนเนี่ยไม่สามารถร้องเรียนพระได้เหรอฮะ
ตรงนี้ไม่ใช่เลยครับผมขออนุญาตชี้แจงให้ว่าช่องทางที่กฎหมายมันบัญญัติไว้เนี่ยร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับที่สถานีตำรวจหรือไปสำนักพุทธหรือไปร้องเรียนตามขั้นตอนของมหาเถรสมาคมกำหนดเนี่ยซึ่งแพรรี่เนี่ยปริญญาเก้ารู้ดี
อ่ะแพรรี่ว่าไงฮะ
และเวลาคณะสงฆ์ทำตัวเองเสื่อมเสียแล้วสื่อเขาเอามาวิจารณ์นี่มึงไม่ต้องไล่ตามฟ้องสื่อหมดทั้งประเทศเหรอคะ
อ่า
ดิฉันงงกับตรรกะวิธีการคิดนะคะ
ทนายธรรมราชสรุปแบบนี้ถูกต้องไหม
เอางี้สรุปเลยถ้ายังอยู่ใน
พูดคือ คือ
สมณเพศ
ดูสิ
ถ้ายังอยู่ในสมสมณเพศนะครับคุณไปด่าเนี่ยมีความผิดตามสี่สิบสี่ตีตามสี่สิบสี่ตีตามสี่สิบสี่ตี
อ้าวแล้วพระที่ทำผิดจริงนี่ก็ด่าอะไรไม่ได้เลยดิ
มันเป็นกรรมใหม่ครับมันเป็นอันนั้นมันกรรมที่พระกระทำความผิดมันกรรมของพระเดี๋ยวมีกระบวนการดำเนินการไปตามกฎหมายบัญญัติกฎหมายกำหนดคณะสงฆ์เขาก็มีระเบียบ ในการลงโทษพระอยู่
แล้วที่พระมาด่าแพรรี่เนี่ยพระมีสิทธิ์เหรอฮะ
พระก็ไม่มีสิทธิ์เหมือนกันผมไม่ได้บอกว่าพระมีสิทธิ์
งั้นก็ไปแจ้งความพระหน่อยสิ
มันเป็นความผิดต่อส่วนตัวครับ
แล้วต้องทำไงฮะ
คุณแพรรี่ไพรวัลย์ไปดำเนินการเองครับ
ไม่มีอำนาจเลยที
โอเคค่ะดำเนินการเอง
มันเรื่องของ
งั้นมีอำนาจนะโอเค
โอเคค่ะ
มันเรื่องของแพร
โอเคค่ะ
มีอำนาจโอเค
รี่ครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
พระไม่ได้มาด่าผม
ค่ะ
เอาเอางี้สรุปถอนแจ้งความแพรรี่ได้ไหม
เสียใจเสียใจ ไม่ได้ครับต้องดำเนินการไปตามกระบวนการของกฎหมายครับเพราะว่าความผิด
เดี๋ยวก่อนค่ะ
แพรรี่ว่าไงฮะ
ดิฉันฝากถึงป้าข้างๆที่บอกว่าเสียใจที่ป้าที่บอกว่าเสียใจนะคะดิฉันไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับทนายดิฉันบอกเลยว่าถ้าฟ้องมาแล้วดิฉันไม่ผิดลูกป้าโดนดิฉันแน่นอนค่ะลูกป้าโดนดิฉันแน่นอนค่ะดิฉันไม่ได้กลัวลูกป้าเลยค่ะ
ของ ไอ้ตรงนี้ไม่มีความ
อุ้ยสุดท้ายแพรรี่อยากจะพูดอะไรหน่อยไหมฮะ
ดิฉันอยากให้ทุกคนนะคะ มีส่วนในการดูแลพระพุทธศาสนาค่ะอย่าไปเชื่อฟังคำพูดของทนายบางคนที่เป็นคนพุทธแต่ว่าธรรมะไม่ได้ซึมซาบอะไรเลยนะคะช่วยกันดูแลค่ะเห็นพระทำไม่ดีควรตำหนิแม้แต่จะด่าด่าทออะไรซึ่งเป็นสิทธิ์ของเราถ้าเราเห็นว่าพระรูปนี้คืออลัชชีเพราะเขากินข้าวกินน้ำเราและเขาทรยศศรัทธาเราฉะนั้นเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็นโดยบริสุทธิ์ใจในการที่เราจะปกป้องศาสนาการปกป้องศาสนาที่แท้จริงไม่ใช่การปกป้องอลัชชีไม่ใช่การปกป้ององค์กรที่ไม่สะอาดหมดจดนะคะแต่คือการพิทักษ์ศาสนธรรมคำสอนค่ะฝากไว้ค่ะ